พี่น้องเอ้ยมื้อนี้จะเว้าหยังให้ฟัง นะไอ้เสมเลิกงานกำลังจะขับรถเมื่อบ้าน ห้าโมงแลง นะก็ขับรถมานะข้างทางครับพี่น้องไอ้เสมเห็นหมามันกำลังกัดกำลังยองเอียงกันอยู่ หมาอยู่ประมาณสี่ถึงห้าตัว กำลังรุมกัดเต่าตัวนี้อยู่ครับพี่น้อง นี่เป็นเต่าน้อย เต่าน้อยกำลังย่างข้ามถนนครับ นะหมาก็รุมกัดเลยเต็มเต็มเลยเต็มถนนเลยนี่ เบิ้งข้างมันมีเลือดห้อยกัดครับพี่น้อง นะ กระดองก็บิน นะข้างกระไตก็มีเลือดน้อยนึง เป็นเต่าหน้าดอก มันกำลังจะข้ามถนนครับหมาก็เลยรุมยองรุมกัดมัน นะโซกพอดีไอ้เสมขับรถไปเออมันรุมกัดอีหยังวะ ไอ้เสมก็เลยย่างลงไปเห็นกำลังกัดเต่าอยู่ ไอ้เสมก็เลยสงสารจอดรถ นะเอามันมาปล่อยมันนี่ครับพี่น้อง นะโอ้ย อ้าวรอดแล้วเด้อมื้อนี้นะลูกเด้อเต่าน้อยเต่านา นะมามื้อนี้ไอ้เสมก็เลยเอามาปล่อยให้ปล่อยนา นะตัวนี้เป็นที่ส่วนบุคคลครับ นะอยู่นี่แล้วเด้อเจ้าเด้อบ่ต้องไปไสบ่ต้องไปออกถนน อยู่ถนนคน คนมันจะทำลายเฮาหมามันจะทำลายเฮา นะคันอยู่บงนี้บ่มีผู้ใดว่าทำลายเจ้าได้ดอก นะ อยู่นี่ บ่มีผู้ใดไปเฮ็ดทำลายหยังเจ้าได้ดอก นี่ ผักบุงผักบัวสายบุงสายบัวก็มีกิน อยู่นี่แล้วเด้อ ชีวิตปลอดภัยเด้อโอเคบ่ นี่เงยหัวออกมามันอาจจะฟังหูเรียงได้พี่น้อง ปากมันก็เป็นแผลเดี๋ยวหมาย่อง หมากัดโอ้ยสงสาร หางมันดิหางมันหางเต่าเขาเห็นหางเต่าบ่ เออมันหูว่ะ เอาไปเด้อขออนุญาตโยนเด้อตัวปลาหกไอเสียบ่อยาก ลงไปย่านงูเงี้ยวเขียวขอ อ้ายลูกอิสรภาพ เอาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันไอเสมขับรถมาหมากำลังรุมกัดอยู่ไอเสมก็เลยเอามาปล่อย นะที่นี่เป็นที่ส่วนบุคคลครับบ่ให้ผู้ใดมาเข้าบ่ให้ผู้ใดมาทำลายมันอย่างแน่นอน ขันมันบ่ได้ออกไปที่อื่นขันที่มึงนี่ เจ้าอยู่อย่างปลอดภัยแน่นอน นะก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน นะชีวิตหนึ่ง ก็มีค่าครับพี่น้อง นะขันเฮาซอยต่อชีวิตเขาได้ นะบุญกุศลนั่นอาจจะส่งผลถึงเฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะ บุญกุศลนี่ที่ไอเสมได้เฮ็ด นะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ลำลำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง อนุโมทนาบุญน้ำกันครับพี่น้อง นะโอเคมื้อนี้ไอเสมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ